วันนี้จะมาเปลี่ยนโครงเต็นท์ตัวนี้นะครับ เป็นโครงเต็นท์ขนาด 2x3 เมตรนะครับ ใช้มา 3 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ โดนฝนโดนความชื้นเข้าก็เป็นสนิมนะครับทำให้หักง่ายนะครับ เป็น เหล็กบาง ไม่ค่อยจะทนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเหล็กกล่องขนาด 4 หุนนะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องวัดหาขนาดของเหล็กแต่ละช่วงแต่ละจุดนะครับ เพราะว่า เหล็กแต่ละจุดนั้นมันยาวไม่เท่ากันนะครับ จะมี วงนอกนะครับ ยาว 99 เซนนะครับ 20 ตัว แล้วก็ ตัวด้านในอีก 12 ตัวนะครับ ยาวประมาณ 95 เซน แล้วก็คู่ในสุดนะครับมี 2 ตัวนะครับ ยาว 91 เซน
ก็ใช้น็อตเก่า มีลูกยางมีน็อต นะครับ ส่วนขามันนะครับไม่เปลี่ยนนะครับ ขายังดีอยู่ ยังใช้ได้ เดี๋ยวมาตัดเหล็ก ตัวนี้กันนะครับ
ก็จะใช้ไฟเบอร์ขนาด 7 นิ้วนะครับ ใส่ใบคาร์ไบตัด ก็วิธีการตัดก็ไม่กดสวิตช์สุดนะครับ จะกดปล่อยกดปล่อยเพื่อให้รอบมันไม่เกินกับรอบใบนะครับ ส่วนตัวล็อกก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ล็อกไม่ค่อยอยู่ ก็ต้องคอยจับไว้นะครับ คอยระวัง ท่านใดที่ไม่มีความชำนาญในเรื่องเครื่องมือช่างนะครับ ผมแนะนำห้ามเลียนแบบนะครับ วิธีการแบบนี้นะครับ อันตรายนะครับ ควรใส่แว่น safety ด้วยนะครับ
ค่อยๆตัดทีละเส้นครับ
ผมก็จะไล่ตัดจากยาวไปหาสั้นนะครับ ไล่ขนาด จาก 99 ไป 95 แล้วก็ 91 ครับ ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการมาร์ก ตำแหน่งเจาะรูนะครับ โดยใช้เหล็กโครงเต็นท์เก่า มีทั้งหมด 3 ขนาดนะครับ มามาร์กตำแหน่งเพื่อที่จะเจาะรูนะครับ ก็จะมี 91 เซนนะครับ 2 ตัว แล้วก็ 95 เซน 12 ตัวนะครับ และ 99 เซน 20 ตัว เดี๋ยวจะมามาร์กตำแหน่งเพื่อเจาะรูกันเลยนะครับ วิธีมาร์กตำแหน่งของผมก็ใช้ฉาก ขีด ยาวรวดเดียวเลยนะครับ ตำแหน่งก็อาจจะไม่เป๊ะๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเต็นท์มันขยับได้นะครับ ก็มาร์กเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เจาะรูนะครับ รูกลางนั้นจะเล็กกว่านะครับ รูริมสองด้านนั้นจะใหญ่ประมาณ 6 มิลนะครับ รูริม ต้องคอยจุ่มน้ำบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ดอกสว่านมันร้อนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราเจาะหลายรูนะครับ ต่อไปก็จะทำการคว้านรูนะครับ ด้านริม2ด้านนะครับ ใช้ดอก คว้าน 6 มิลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเจียแต่งนะครับ เพื่อลบคมเศษเหล็กต่างๆที่โผล่มานะครับ เอากระดาษทรายลูบๆเอาผ้าเช็ดๆหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันสกปรกเกินไปก่อนที่เราจะพ่นสี ครับสีที่ใช้ก็เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีเก่าแล้วนะครับ เอามาใช้ แล้วมันเหลือนะครับ หลังจากที่สีแห้งแล้วนะครับ เราก็จะนำมาประกอบเข้ากับโครงเต็นท์นะครับ โดยถอด เหล็กอันเก่าออกทีละจุดนะครับ แล้วเอาอันใหม่ใส่เข้าไปทีละตัวแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวอย่างใน ด้านต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเราถอดทีเดียวหมดนั้นอาจจะ งงแล้วใส่ผิดได้นะครับ ก็จะเลือกใส่ด้านนอกก่อนนะครับ จุดที่หักหลายๆตัวนะครับ เพื่อที่จะให้มันช่วยกันพยุงและค้ำไว้นะครับ พยายามอย่าลืมใส่ลูกยางด้วยนะครับ เป็นลูกยางซับระหว่างเหล็กนะครับ ไม่ให้เหล็กมันเบียดกัน ก็ต้องค่อยๆถอดทีละตัวใส่ทีละจุดนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนแล้วใส่ผิดนะครับ เพราะว่า มันสลับซับซ้อนนะครับ พอเสร็จด้านหนึ่งแล้วก็กางดูนะครับ จะได้รู้ว่าตรงจุดไหนนะครับ ใส่ผิด เราก็จะแก้นะครับ จุดนี้ใส่ผิดนะครับ ต้องเอามาไว้ด้านบนนะครับ พอกางแล้วมันจะ เหล็กมันจะฝืนนะครับ มันจะคด ก็แสดงว่าผิดนะครับ ด้านนอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบเปลี่ยนด้านในนะครับ ก็ต้องคอยดูดีๆนะครับ ด้านในนั้นขนาดเหล็กมันไม่เท่ากัน ถ้าใส่ผิดแล้วก็จะกางยากนะครับ กางไม่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการกางโครงเปล่านะครับ เพื่อที่จะดูว่า จุดไหนผิดนะครับ ถ้าจุดไหนผิดก็จะทำการแก้ไขนะครับ แล้วค่อยใส่ผ้าใบ ส่วนเหล็กกล่องขนาดนี้นะครับ 4 หุน ซื้อมาเส้นละประมาณ 120 บาทนะครับ ซื้อมา 3 เส้น แต่ว่าใช้ไม่หมดนะครับ ราคาก็ประมาณ 700 บาท แต่ถ้าซื้อโครงใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งชุดเลยก็ 1,000 บาท นะครับ สังเกตดูพอใส่ ผ้าเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เหล็กก็จะฝืนๆงอๆหน่อยนะครับ เป็นเพราะว่า ผ้าเต็นท์นะครับ ขนาดของผ้าเต็นท์นั้นไม่ถึง3เมตรนะครับทำให้ ผ้าเต็นท์นั้นรั้งโครงเต็นท์ทำให้กางไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อผ้าใบมาเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่ามี ขนาดถึง3เมตรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ